ลงให้ตัวเดียวเม็ดเดียวเลยเอาเลขล่างไป
เสียงเบา
ล่าง
แล้วครูบาก็มั่นใจออกไปอันนี้เลขมาแต่พุ่นละ
ทำเองบ่ครับ
นะ แม่นครูบาเคยว่าว่า
ล่าง
มั่นใจออก
สองตัวครูให้ครูบาพิจารณาก่อนแม่นบ่
ครับ
ล่างมันบ่ครูบา
แม่นล่างเลยฝันสองเถื่อเมื่อเดียวนะ
ฟันธงละ
มือเดียวฝันสองเทื่อ
แม่นแล้วก็ตื่นมาครูบาก็ไข่เลย
ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการค่ะ
ให้ครูบาเว้าแห้งๆให้ในเด้อครับ
ทางอุดรเตื้ออาจารย์แห่งหลายไหม <laughs> ทางนี้บ่มีเนาะแต่
เห็นแต่บุญธรรมว่ามาเด้อมาเด้อว่าสันสิพาไปหาครูบาวัดถ้ำผีหลอกว่าสันห่วยอยู่ไสน้อถ้ำผีหลอก
คำว่าพี่หลอกเนี่ยก็จะ
พี่หลอกอีหลีอยู่บ่เนาะวัดติให้มาบอกเลขวัดติ
ผีหลอกมีดีบ่น้อครูบาอยู่นี่
ค่ะ
บ่มีเนาะ
บ่มีดอกผีหลอกของเนาะ
แต่ว่ากับเจ้าซุมนี่กับเจ้ามาอยู่นี่
เป็นยังไงครูบา
กับเจ้ากับเจ้าเห็นแสงขึ้นบนทางธรรม
อืม
โอ
ไปลง้
พี่น้อง
พวกไฟป่าพวกเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้
เขาเห็น
ทำอยู่หม้องไหนครับผู้ว่า
ทิศทางคนแล้ว
มองเขาขึ้นมาเห็นอยู่ว่ามันเกต่างจอดเนี่ย
บ่
นั่นละ
โหทำทำอยู่ทางใต้ทาง
ครับ
แมน
นี่
ทางมันติ
เจ้าเห็นสองเทื่อแล้วก็เจ้าว่า
เมื่อเจ้าอยากปัดลมจากอันนั้นก็ได้เห็นใจเพิ่น
เพิ่นมานอนเนี่ยเดือนกว่าเนี่ยเห็นสองเทื่อละ
แม่
อืมครับ
แต่ว่าตะกี้มันก็มีดอกสมัยตะกี้เขาเพิ่งเห็น เขามาถามจากแล้วอยู่นี่เพิ่งเห็นในเทื่อครูบาบอก
ค่ะ
ครูบาขออนุญาตมาอยู่ในจักปีเนาะครับเนี่ยนะ
ปีที่สี่แล้ว
ปีที่สี่
แม่
ผีบ่มาหาจักเทือนบ่ครับ
บ่มีเลยมีแต่เจ้าที่เป็นนะ
มีแต่เจ้าที่
จะผีเป็นอย่างไรมีแต่เจ้าที่ก็คือคนเฮา
ครูบาบ่รู้จักผี <laughs>
มาเขามาจากไหนเขาก็มาคือคนนี่ไหมมันก็เลยบ่จักว่าเขาเป็นผีนะ
แม่นบ่ครับ
เพิ่นมาดีเนาะเพิ่นมาบอกโศกเนาะค่ะครูว่า
แม่
ฝันบ่ครับหรือมาย่างมาเห็นบ่เห็น
ยามเข้าพรรษานะเพิ่นสิมาให้เห็นส่วนมาก
เป็นนิมิตแม่นบ่ครับ
บ่ยามทำวัดทำวาเขาก็มาทำวัดนี่
มาทำวัดนำเลยติ
อืมมาทำวัดนำ
แม่
ปา
ครับ
แต่แบบนี้บ่ค่อยเห็นดอกแบบนี้นอกจากคนล้มคนตายในบ้านเพิ่นเขาจังสิมา
ด
มากราบพระกราบเจ้าแล้วเขาก็เมื่อ
ถ้าคนตายอยู่ในบ้านสิสิรู้เลยแม่นบ่ครูบาครับ
อืม
แม่นในศาลานี่ก็มีด้วย
เพิ่นมาเคาะประตูเลยบอกครูบา
ก็เห็น เขาก็มาเปิดมาอย่างเองเขาเนี่ย
มาเปิดเองเป็นยังไงพี่ซอ
โอ้
ขนลุกเลย
เขาก็มาบ่แม่นมาแบบผีแล้วก็มาแบบคนนี่แหละ
ขนลุกแล้วเนาะ ขนลุกสู้แล้วครับพี่น้องเอ้ย
เพิ่นจะมากราบพระไงสิบอกครูบา
แม่นมากราบพระแล้วเขาก็
ว่าว่าจะมีคนตายในบ้านสิสิรู้เลยแม่นบ่เอ่อ
อืมครับครับ
แม่น
ครูบา
<coughs> เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็
ครูบา
เออเมื่องวดนี่มาแต่พุ่นครูบาฝันอยู่ฝันเห็นยายเฒ่าอยู่ในศาลนี่แหละออกมา
นั่นครูบาฝันแล้วเด้อบาด
ครับ ย่านาคีนบ่ครับ
มาหา แม่นอยู่ในศาลนี่
ครับ
ฝันสองเถื่อเมื่อเดียวนะ
มือเดียวฝันสองเทื่อ
แม่นแล้วก็ตื่นมาครูบาก็ไข่เลย
ครับ
ไข่ไปบิณฑบาต เกือบหมดสุดบ้านแล้วก็หยุดบ้านนี่ไข่บ้านนี่เขา มาหับเอาไปหาหมอ
ครับ
ย่ำย่ำออกไปบินบานมีรถมาครับครับ
มาแต่ว่าครูบาก็ย่างไปลัดเขาไหมเขาก็สิมา นำทาง
รถไม่ได้ขี่บ่เนาะครูบา
ทักอะไรนี่สมเด็จอยู่
เอา ว่าท่านได้อันนั้นบ่คือจังได
เมื่อวานตะโนเขาไปถามรถรถคนส่งบ่ทันมาบ่ทันเขา
ไกลเตือไปนอกจากนี้ออกไป
อ๋ออันที่
สิบกิโลครับ
ที่เฮาขี่เข้ามาเนี่ย
ครับ
ทางหินหินลงๆนะ
คือพวกเขาทางบ้านพลเพลงพี่เป็นทางดี
เพิ่นมาจากอุดรผมเลยนัดทางพี่ครับ ไปเพิ่นไปทางพันพ้นแพงขากลับแต่พาเพิ่นกลับทางพันพ้นแพงนั่นไก่
ทางมันยากทางเขาว่าครูบานี่มันยังง่ายตัวนี้ครูบาไม่เฮ็ดตัวนี้
ครับ
ตะกี้โอ้ยฝนตกรถมันสิมาได้
ยามฝนนี่มาบ่ได้เลยบ่ครูบา
บ่ได้แต่ซาเล้งก็นั่งได้ยู่
จังว่าเลขของแกว่า ยังบอกไป <laughs> ว่าไปบินบาตจังได๋
มือได้บ่มารับครูบาวะย่างออกไปสว่างผลพอดี
โอ้ย
แต่ค่าทางดีนี่แต่ค่าครูบา
ไปแต่ตีสี่
ตีสองครับ
เฮ็ดเนี่ยนี่นี่
ตีสอง
ครับ
ย่างออกจากวัดไหน
ครูบาเฮ็ดนี่
ถามครูบาเบิ่ง
ทางทางนี้กับเจ้ากับ เทศบาลเขาเฮ็ดมานะ ดีอยู่ทางนี้เทศบาลทางนี้เทศบาลบ่ดีมันคนละเทศบาลนะ
ครูบาต้องตื่นตีใดครับที่ออกไปบิณฑบาต
ปกติครูบาตื่นตีสองตีสี่ครึ่งครูบาก็ไปไหม
โอ้ย ตื่นตีสองซ้ำบ่นอนซ้ำ
คำนั้น พวกขานี่ก็สิหนึ่งเขาว่าท่าน
เดี๋ยวนี้มันจึงเล่นได้ทั้งหน้าฝนหน้า แล้ง
ครูบาเพิ่นตื่นตีสองเด้อท่าน
หน้าฝนปีกายนี่ก็เล่นยากซ้ำเนาะ
ครับ
ผู้ชมไปบิณฑบาต
ครูบามาถมทางเรากัน
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเนาะค่ะครูบาเนาะถึงว่านั้นถือเอ่อหนึ่ง
นี่
หนึ่งเก้า
เก้าเนาะค่ะ
นี่ถือซี่งวดซ้อน
ถึงเก้าเก้าหนึ่ง
ค่ะ
อืม
แล้วก็มามาหยุดงวดหนึ่งเนาะแต่บุญธรรม
ครับ
แล้วก็มาครูบาเอาอย่างมาเฮ็ดก็ได้สิบหกไหม
ค่ะ
สิบหกตัวเดียวโดดๆนะ
เอาที่ตำปูนไหมครับ <laughs> เอาของดีมาเห็ด
อ๋อที่
อ๋อตลับปูนเก่า
อ่า
แม่นครับ
ไอ้โบกปูนเพิ่นนั่น
อืม บวกปูน
แม่นครับ
ช่วงช่วงนั้นเจ๊ตังบ่ได้มาเนาะ
ท่องเรืองบ่
บ่ได้มาครับ
แม่นค่ะบุญธรรมมาเจ๊ตังบ่ได้มา
บ่ครับเป็นท่องเรืองบ่
ช่วงนั้นบ่สบายเลยบ่ได้มา
นี่ ก็ได้สิบหกตัวเดียวเนาะแต่บุญธรรม
ครับ
มันก็ออกหกสิบเอ็ด
มันออกหกสิบเอ็ดโอ
แล้วงวดสองมาอย่างก็ได้
้ย
ได้หกหกสองเนาะ
ครับ
หกสองหกโตโตไม่เขามาแต่พรเจริญมา
งวดนี้นะครับ
บ่งวดวันหนึ่งให้ตัวใดขออย่าอ่านครูบา
อาจารย์ครูบา
ว่าเมื่อกี้นี่ครูบาบ่ได้เฮ็ดครูบาเฮ็ดอยู่ได้เนาะ
เฮ็ดมือสุดท้ายผมบ่ได้มาบัดนี้
เมื่อสุดท้าย มันได้ หกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะมันได้เจ็ดหกครูบาก็เลยว่าเจ็ดหกเจ็ดเก้าไหม
อ๋อ ครูบาก็เลยย้ำเจ็ดหกเจ็ดเก้า
แต่ว่า อืม
งวดที่ผ่านมา
แต่ว่าฝันต่องวดแต่บุญธรรมมาผู้เดียวหนึ่ง ครูบาให้เจ็ดหนึ่งเก้าครูบาเลยว่า หนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกัน หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า
กระตัดให้เพิ่นอยู่ครับเน้นๆครูบาก็เน้นให้เจ็ดเก้าอยู่
แต่ สมมติว่าได้ออกจากมือนี้มืออื่นตาบุญธรรมก็มา
ครับ
ครูบาก็เลยบอกเจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า
ก็ตรงตรงตัวในตัด
ความฝัน
ครับ
เข้ามาเป็นเลขฝัน
มันก็ต้องหนึ่งมันก็ต้องมีหนึ่งก็ต้องมีเจ็ดแม่นบ่
วันนี้ครูบาฝันว่าอย่างไรครับ
ครับ วันนี้เป็นเลขเป็นเลขหยังครับเป็นแนวทางแนวทางงวดนี้เป็นเลขหยังครับครูบาครับ
งวดนี่ งวดนี่ครูบาฝันแต่ตัวงวด ฝันแต่มือเลขออกฝันว่าเพิ่นมาบอกสิบหก สิบหกตัวเดียว
สิบหกตัวเดียวงวดนี้เลยบ่ครับ
มาบอกเป็นโตเลย
แม่ แล้วก็ไปนอนเนาะบัดนี้เนาะไปนอนเนาะ
ครับไปนอนอยู่ทำบิงครับ
ฝัน
ไปนอนมันก็ได้สิบเก้าไหม
อ้าว
ก็ตัวเดียวกันเนาะ
สิบเก้าบ่แม่นครูบาฝันผู้เดียวได้สิบเก้า
หลายคนฝันชนกันบ่คะครูบา
แม่นไปนำกันเจ้าคนเจ็ดแปดคนเนาะ
ครับ
เจ้าของสวนเพื่อก็ฝันนะไหม ฝันว่าเขามาบอกเมื่อเดียวกันนะไหม
อืมค่ะ
ฝันอยู่วัดนี่ได้หนึ่งหกแม่นบ่ครับ
แม่น
แล้วไปฝันอยู่ไสก่อนครับครูบาครับ
สิบหก ทำบิ่งพูดเมืองวาริ
ทำบิ่ง ฝันที่ทำบิ่ง
มันได้สิบเก้ามันก็ฝันหลายคนนอนคนละบ่องนะ ครูบาก็นอนอยู่ถ้ำกับเจ้าของสวนเพิ่นเนาะ
ฝันชนกันจักคนค่ะครูบา
ครับ
อืม
ฝันชนฝันเลยตอนนี้
เราก็ขึ้นบอกตาบุญเราก็ลูกมาบอกตาบุญธรรมเลย
ตื่นตั้งแต่ตีสองได้เร็ว
เราก็ลูกมาบอกตาบุญธรรมเลยเด้อ
ครับ
เราบ่ได้นอนนำครูบาเด้
ครูบานอนในถ้ำผมไปนอนอยู่กับ
เราก็อยู่เทิงสูง
อืม
ทอม
เนี่ยบนน้ำบ่ฝันบ่ครับ
<laughs> กับเจ้าของ ฮะ
เนี่ยบนน้ำบ่ฝันบ่ครับ
บ่ได้ฝันครับ มันหนาวเว้ยมันหนาวอากาศมันเย็น
มันมันก็ได้เท่าสองตัวตัวนี้นะ
ทำบิ่งได้หนึ่งเก้า
มัน
เอามันเป็นเลขตัวเดียวกันนี่ครูบานี่เนาะ
สิบหกสิบเก้าเนาะ
มันก็แม่นตัวเดียวกันนะ
หนึ่งเก้ากับสิบหก
ครับ
เดี๋ยวมาครูบาก็ฝันเห็นยายเฒ่านี่
ฝันใหม่ๆนี่ฝันเห็นยายเฒ่า
เราก็บ่ได้เว้าหยังเรามาเราก็ ว่าไง
เพิ่นว่าจะไดค่ะ
เราบ่ได้เว้าได้เราก็ย่างเข้ามาเราก็ เฮ็ดหน้าบูดๆซะ
ครับ
ให้ฮู้ว่าเพิ่น
สองเทื่อ ครูบาตื่นมาครูบาก็ไข
เพิ่นมาหาเนาะ
อ๋อ
แต่ก่อนก็มาหาประจำบ่แม่นบ่คะครูบา
มาแต่ย่ามเขาพรรษาแต่ก็
อืม
แต่ว่าก่อนสิเห็นเราเนี่ยฝันว่าเขาพาไปลงอ่างอันนี้ ไปลงอ่างอ่างอันที่ว่ายายนะว่า
เห็นพญานาคกันบ่ครับอืม
ทาง ทางลงพญาทางลงถ้ำพญานาคไหม
ไปลงลงอ่าง
ลงไป ไปแล้วมันจะมีหูไปอีกเป็นหูเข้าไป แต่ว่าใต้หูน่ะลงไปในอ่างแล้วมันเป็นหูเข้าไปได้พอดีซ้ำโอมก่อน
ครับ
อยู่ใต้หูน่ะมีแต่น้ำคนหลายหลายอยู่ทางใน
สวัสดีเอฟซี ทุกท่านนะคะ อยู่กับครูบาไม่อยากดังนะคะ
เสียงแซวเสียวเขาว่าลงมาแม่ลงมาอยู่พี่ว่าซั่นมาอยู่บ้านทุกข่อยพี่
ครับ
ทุกข่อยสิให้เลขสามตัวว่าซั่นว่าโอ้บ่ไปแล้วครูบาว่า
ครับ
ที่แรกว่าสิไปเด้ สิไปอยู่น้ำเขาโอ้บ่ไปแล้วว่าลงไปแล้ว อุ้ยแม่นความเราเป็นเมืองพญานาคแม่นเมื่ออันนี้บ้านพญานาคก็โลด
แตกสดสวดบ่ครูบา
แต่ส่วนๆมีทั้ง แม่ย่าแม่ยิ่งทั้งเล็กน้อยทั้งผู้ชาย เขาเลยว่ามาอยู่บ้านมาอยู่บ้านนั้นทุกข่อยพี่ทุกข่อยสิให้เลขสามตัวเลยว่าซั่น
ค่ะ
หัวอยู่ซะบ่ ว่าสิอยู่แล้วโอ้ ว่าเอออยู่ก็อยู่ว่าคำได้เลขขึ้นไปขึ้นมาหัวตายได้อยู่นี่
<laughs> ตาย
เลยว่าโอ้บ่อยู่บ่อยู่ว่าก็เลยหม่นออกมาเลยหม่นผ้าน้ำออกมาไหม
แล้วบ่ได้เลขสามตัวซ้ำ
แม่นหม่นผ้าน้ำออกมาแล้วมาขึ้นอ่างคือเก่า
ครับ
บัดนี้
อ้างหมองไหนครับผู้
พูนอยู่ในห้วยนะ
คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ว่าภาพชัดเสียงชัดนะคะแอดไลฟ์ใหม่เนาะ
นี่ครับอยู่รูป ข้างวัดนี่ครับ มันทะลุกับถ้ำผีหลอกนี่แหละ
ถ้ำ ถ้ำมันนี่แหละมันสิทะลุไปพุ่นนะ
อืมครับ
บัดนี้ครูบาเรามาเรา พอดีเห็นยายเฒ่านี่ย่างมาสองเทื่อ ตื่นมาไข่เลย
พัน ครูบาขออนุญาตถามนะครับ สิบหกกับสิบเก้านี้ครูบา ชอบแยกมักตัวใดหลายกว่ากัน
<laughs> ว่าเพื่อนป่ะ
ครับ
เขาบอกเพื่อนครูบาบอกเพื่อนว่า
โอ้แนวมักบ่เป็นเนาะ
บอกเพื่อนมาก
แต่ฝันไปตามครูบาบอกเลย
ค่ะ
ฝันนะนี่ครูบาก็บอกนะนี่ไหม
ครับ แยกว่ามักตัวนี้หรือมักตัวนี้
อ๋อหมายความว่าที่เป็นเน้นตัวใด
ถ้าสมมติว่าถ้าจะลงทุนจังซี่นะครูบาสิลงทุนตัวใดเนาะครับ
ครับ
มันก็ตัวเดียวกันนะนะ
หนึ่งเก้าหนึ่งหกมันเป็นตัวเดียวกันเนาะ
เสมอกันบ่คะครูบาคือจั่งใด
แม่นเนาะ